โอ้
เอาสวัสดีหัวหน้า
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
มาจังได
อะโธ่ วันสิบ่พอเพิ่น
โอ้ย
อะโธ่
เออ
โอ้โหหาพี่หยังเดี๋ยวดิ
หาบน้ำ
แม่นบ่นี่
เออ
ป๊าดถังบางใหญ่ใส่เต็มเลยติ
เออ ใส่ไม้ขั้นสอง
ใส่ไปข้านสอง
ใส่ไม้ขั้นสองทำให้หัก
ติ ป๊าดก็ย้อนเจ้าบ่ใหญ่เนาะอ้าว จะอาบน้ำหนักกว่านี้เนาะ
<laughs> อาบน้ำ
ป๊าด
เอาไว้แต่ใส่ตัวไว้แต่ล้างไม่ล้างมือตัว
ติ โอ้อยู่ใส่น้ำ
น้ำอยู่น้ำสางพุ่นแล้ว
น้ำสางกันเฮาอั่นว่าน้ำกินนั่นติ
เออนั่นละ
บัดนี้บ่ทันหื้อเลยบ่ทันกินหื้อจั่งใด
บ่ทันหื้อเลยบ่ทันกิน้
โอ
เอาพอได้ ตักพอได้ใส่ได้หยังอยู่มัน
ป๊าด โชคดีโชคดีคักอยู่มาพ้อเพิ่น
ใสยุ่นนะ เอา มาเรียนตีหัวหน้า
มาเรียนนี่มาลอยมายามเจ้านี่แหล้วยันเจ้าบ่อยู่
มึงมาจากไหน โอ้เตี้ย โอ้ คือจังมีจังมีเถอะเตี้ย้
โอ ยมิดมีซีซ้อน
ผู้ใดกะซากันเนาะ เออว่าโควอกโควิด
โควิด เออว่าเจ้าเป็นโควิดแม่เอา
ว่าเจ้าสวนตายแล้วคักๆพะนะ
อืม
ทั้งหมู่ทั้งพวกทั่วมากก็ได้
ติ
โอ้ยมาลำสมพงษ์อยู่หนองคายเป็นจังไดบัว
จัก
อืม
แต่ว่าเราเป็นจังไดแหละ
เออ บัดนี้มาบัดนี้มาจังไดหัวหน้า
มาเล่นมายามซื่อๆสิมาหาแย่ไข่มดแดงตำบักหุ่งนี่แหม
โอ้มาเรียนมาเรียนมากินข้าว มัดอยู่หันเลยใหญ่เอ้ยเรื่องไข่มดแดงเนี่ย
ติ เปิ
บ่ต้องห่วงเลย
ดแนวเฮ็ดแนวสร้างเพิ่นเบิ่งคอกงัวงัวปล่อยแล้วติน่ะ
ไว้แล้วคุณ
โอ้
ทวนหมวกออกในเปียง
ไว้แล้วโอ้ถอดหมวกก่อนมันใน อืม
เปิดคนจังไดมันรอคือเก่าเนาะ
<laughs> มันมีแนวกันแดดตัว
เออ
เออ
คันบ่ได้ไปบ่แค่นี่คือมาเลี้ยงงัวมาอยู่พี่ติมองอยู่มานอนอยู่พี่ติ
มาอยู่มามาอยู่พี่อยู่อาสมใหญ่พี่
โอ้
เออ
นอนอยู่พี่เลยแม่นบ่
ตั้งที่แล้วนอนอยู่พี่แล้ว ตัดไม้ยังเล็กน้อยๆไว้ตา ดังฟืนดังไฟไปตัว เอามาถ่ายจอแต่หัวหน้า
เอาสรีระติ
ใส่แล้วก็เก่งครับเสีย
โอ้ ครับแปลว่าเพิ่นกำลังจะไปตัดต้นยูคา
ติ
เออ
อืม
ไปตัดต้นยูคานั่นนี่ต้นใหญ่อยู่ผู้สาพุ่น ข่อยอันนั้นแล้วเด้อข่อยอันนั่นแล้วนี่ข่อยใส่สองที่แล้ว เออสะสมเรียบร้อยแล้ว เอออันอัน อันขวดนั่นมันจังค่อยเป็นน้ำมันรอลื่นน้ำมันโซ่ น้ำมันเชียง
ติ
เอาไปน้ำ
โอ้
น้ำมันโซ่
อืมอืม เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของลงรถจักบาทก่อน
โอ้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 มีอย่างแน่นอนที่นี่
หืม
เออ
บ่มี
เจ้
เออมี
มีแตะกระเป๋าติ
กระเป๋า
ว่ามันแนวหนักแนวหนาที่หันดอก
เออ
เออ นี่แหละหัวหน้าเอ้ยยงที่ละพุ่นมังนอน อาสมมังนอน <coughs> พุ่นแล้วไปหัวหน้าเพิ่นเห็นจะ เพิ่นพุ่นแล้วให้ว่า ติดไปตัวมังเกิ้งไว้ตัว อืม <coughs>
โอ้
โอ้
ชุดนี่แหม
อุดมสมบูรณ์นี่นี่มันจะค่อยแม่นหมอลำหอมจันทร์แหม่หุ่นมาตรฐาน เออ
มาตรฐานบ่
มาตรฐานก็
หอมจันยัง
หอมจันทร์ของใหญ่ <laughs> เออ
ที่ว่านั่ง
ว่า ท่านใจบ่คือมันต้องอยู่ซ้ำนี่
เนาะ
แม่น
เออข้อยก็ว่าซั่น
มันจะค่อยเตรียม
ข้อยก็เลยบ่อยากจอย
โอ้สัมภาระตัวเนี่ย
ของแท้
เจ้า
เอามานำแล้ว
เพิ่งหันก็คือเก่าลงหันก็คือเก่า
เทิงเออ อยู่ทั้งหันก็คือเก่าลงหันมาก็คือเก่า เออว่าแว่นตากับคนนี่ว่ามันหันมันส่งใส่ยากหลายกะวื้อมาทั้งหลังเด้อน้องใหญ่เอ้ย
เออเอี่ยก็เอี่ยน้องก็น้อง
เออเออวีวื้อมาให้น้องนะใส่ลองเบิ้งให้นอก
เออเดี๋ยว เด้
อืมหัน
มันสิใส่คือบ่
หันใส่แล้วปั๊บมันสิให้ผู้ใดใส่อีกบ่ได้ดิเพราะว่าโควิด
เออ โควิดสิกินติ
สำหรับน้องโควิดบ่อยากแล้ว
เอาเอา อันเรื่องเจ้าเว้าน่ะมันแม่นอีหลีติ
อันไหน
เรื่องอันยายกับน้องเมียน่ะ
เอา
ตากผ้าน่ะแม่บ้านใดบ้านบัก
โอ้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 บ้านบ้านข้ามโกคอ
พี่
เออ
โอ้
อืม
มามานั่งนี่
เออนั่งนั่งสักวัน
ไปสัมภาษณ์เจ้าซะก่อน
จักเชิญแขกเชิญหยังนั่นเนาะ
เจ้าเว้าอยู่เทิงหานมันเว้า
โอ้ยข่อยก็เรื่องข้าวเนาะมันก็
เด้
มิแต่ว่าอยู่เทิงหันอยู่เรื่อยเนาะ
มันเว้าเล่นคือเว้าอีหลี
เว้ยมันเป็นจังซี่ตัวใหญ่
เออ
ยามมื้อเช้านั่นน่ะ อยู่เพิ่นซากันมาเนาะ
อืม
น้าสาวบัดไปหน้าบัดไปหน้าแต่เช้าไปไปอาบน้ำไปอาบน้ำอยู่สาซั่นเด้
เออ เออ
ไปอาบน้ำอยู่สาบัดนี้ ยามแลงมาบัดมาซอแม่
เออ
แม่แม่ข่อยไปอาบน้ำอยู่สาบัด
เออ
อาบแล้วแล้ว ข่อยก็เลยซักกางเกง ซักกางเกงในแล้วก็กระตากไว้จังซี่
โอ้แต่เฮาไม่ไฟจังซี่เนาะ
เออห้าวไม่ไปจังซี่ล่ะ
อยู่หน้าเนาะ
อันตากไว้แล้วบัดนี้พี่อ้ายจังได๋เราก็ลอยไปอาบน้ำอยู่ไสบุบัดนี้เรากางเกงในเรามามาทับกางเกงในข่อยแม่แม่
เออ
ผมผมแม่ก็เลยว่าอีอีหามึง
เออ
มึงระวังไว้ดีๆเด้อ พี่อ้ายมึงมันบ่คือเก่าเด้เจ้านี่
เออ
มันเป็นซีรีส์เซเลนเด้ว่าซั่น
เออเพิ่นบอกลูกเพิ่นน่ะ
แต่อืมเพิ่นบอกลูกบนแต่กูก็สามเที่ยแล้ว
<laughs> เด้อแท้แม่ก็บ่รอด
โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะ มันบ้านใดกูอยากนำไปเบิ่งเด้เฮียนหลังใดเนาะ
พระเจ้า อืม อืม พระเจ้าซากันมากันดี
พี่ โอ้
มัดบัดอันนึงอีกเด้บัด
อืม
อัน ได้พี่ใหญ่ใหม่อีกแล้วนี่ก็ได้อยู่ทั้งโคราชพุ่นน่ะ
เออ เออเออ
ได้มาใหม่แล้วก็มาบ้านซะแล้วมาบ้านเป็นบุญดิเป็นบุญบั้งไฟ
เออ เออ บุญบั้งไฟ
เออเป็น มาบ้านกินเหล้าเมายากันซะแล้ว
เออ
กินเหล้าเมายากันแล้ว ผู้เมียก็เฮ็ดทำความสะอาดอิหยังเซ้ยมันก็ค่ำ
อืม
พอตะค่ำลงมาปั๊บเพิ่นอยากนอนเด้บัด
เออ
เพิ่นอยากนอนนำเมียไปซะตัว
เออ
เพิ่นบ่ไปกินทางอื่นมาเถอะเพิ่นสิขึ้นไปนอนมาเถอะ
เออ
อ้าว
เออ
เปิดประตูให้ให้พี่หน่อยพะนะ
เอาไทยโคราช
โอ้ ไทยโคราช
โอ้
เปิดประตูให้พี่หน่อย
เออ
อ้าว บ่เปิดพะนะ
เออ
มันมาละว่าซั่นผู้เมียว่า
เออ
จะเปิดหรือไม่เปิด
เออ
เปิด
เออ
บอกดูต่อดูได้ที่เนี่ย
เออ
เออบอกเปิดดูต่อดูแต่แล้วบ่เปิดแต่แล้ว
มันบ่เปิดติบัดนี้ เออผู้เมียก็เครียดเนาะ
เออผู้แม่เฒ่าก็บ่มีผัวเนาะ
อืม
จะเปิดหรือไม่เปิด ไม่เปิดกูจะดึกขอยเข้าไปนี่นะพะนะ ผู้ลูกเคยอ่ะ
เออ
ผู้แม่เฒ่าหูยิน
โอ้ปาดโธ่
อีห่ามึงเฝ้าไปเปิดประตูผัวมึงทำแม่พะนะ
เออ
หามันดึกขอยเขาไม่หรือหามันหลุยถึงหีกูหมด
โอ้ยแต่มันความเว้าหลายคักเนาะเจ้านี่เนาะ มาพ้อพ่อมองคักๆเนาะ
มันเป็นนิทานนิดๆหน่อยๆนะพ่อหันหมู่เจ้าบ่มากข้อยกับอยู่ผู้เดียวข้อยก็บ่ได้คิดแนวหมู่นี้เด้
เออ ติ เออ
เออแบบว่าเป็นออกจากนี่ก็ไปตัดไม้แล้ว
เพิ่นถามอัน อันอยู่ในคลิปมันกาแฟมันมีขายบ่น้อเพิ่นน่ะกาแฟหมอแคนสวนเพิ่น
โอ้โอ้กาแฟ
เออ
โอ้ซุ่มกินแล้วนั่น
กินแล้วผิดเวลาน่ะนะ
โอ้ ย ใหญ่เอ้ย
เออ
น้องไปซอยงานเพิ่นอยู่ในขอนแก่น
อืม
น้ำเสียม่วน
อืม
เสียม่วน
อืม
เพิ่นเป็นหมู่เดียวกันกับหมอลำสมพงษ์พุ่นล่ะ
เออ
เอออยู่บ้านลาดน้ำเพียง
เออ
มันก็เลยว่า บัดลำลงแล้วอ้ายเสียวของดีให้น้องพะนะ
เออ
ของดีอหย่างเนาะว่าพระบ่วะ พอตะลงห่านมาพับพะนะ
อืม
เอาน้อง ซองหนึ่งพะนะ
อืม
วันแฟน
เออ
ซองสีน้ำตาลเด้
เออน้ำตาลเข้มๆบ่
น้ำตาลน้ำเข้มเด้หันดำบ่แมนปลอม
อืม โอ้ติ
เออต้องต้องเข้มมาเถอะ
อืม
ให้แล้วก็ปั๊บกินแล้วมันเป็นแบบใดไงโอ้ยอยู่ซื่อๆก็ขึ้นพะนะ
เออ
ไอ้มันแมนบ่ ยามแลงมากก็บ่เสียแล้วตื่นเช้ามากก็กินข้าวง่ายแล้วทำนี่ละเขาก็กินเลยล่ะเนี่ย
เอาเพิ่นอยากลอง
เออมันดำหน้าพอดี
มันสิแม่นแท้บ่ติ
จ้างจ้างคนมาดำหน้าหลายเด้
เออ ภาษากาแฟมันบ่บ่เสียมันบ่
อืม ไปสากาแฟบ่เสียเพิ่นเนี่ย
เออมันก็เต็กเลยล่ะติ
เออ เด็กเลยคนหนีลงไปดำหน้าแล้วก็กระต้มมันแล้วก็กระทืนเลย
เออ
สิบนาทีนั่นแหละใหญ่เอ้ยอึ้งลึงอึ้งลึง อ้าวบ่ได้คืดได้หยังเอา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 แม่นหยังให้นะ
เออ
คือหมุนหยุดหยิดหยุดหยิดขึ้น
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ขึ้นบ่ ขึ้นบ่ถอกบ่ถอยนั่นแล้วลูกยางเลย
ลุกย่างบ่น่ะ
ไปจังได้เนาะวะ ว่า ยินแต่เสียงแม่อ่วมเอื้อนอยู่พุ่นเฒา
เออ เออ่ เออ
เอาน้ำให้ก่อยเด้อพุ่นน่ะ
เออ
อ้าว อะไรเนาะน้ำนี่เนาะนักก็ก็ได้
เออ
ติกได้นี่แล้วก็กระจมไปแล้ว จม
เออ
จมน้ำไป
ย้านเขาเห็นติ
เอาเจ้าคือบ่ยืนเที่ยงในเที่ยงจังไดน้ำมันหนักมันนอก บัดลงงานหน้าหน้างานหน้าอยู่นี่ก็เอานี่วางไว้ปั๊บ <coughs> ลงมาก็ดำตัว เออดำอยู่หันแล้ว
เออ เออ
สิไปกินน้ำแล้วย่างกดตอกกันเที่ยนะก็นางปั๊บ
เออ
เนี่ย เออ นางสูบยาอยู่หันแหละตั้งโดนพุ่นแล้วก็ ข้านลงอีก บ่ดำต่ออีกพุ่นละใบสามพุ่นอ่ะ เว้ยว่ะกะมนเฮ็ดกูแล้วว่ะ
เสียเขาไปบัดนี้เสียเขาไปว่า
เสียว่ะ
โอ้ยาเขาดีติ
เออยาเขาดีจริงๆว่ะ
เออนั่นล่ะมันก็เลยมีผู้ถามมาว่าเรามีขายบ่ข้อยคืออยากได้แท้ว่า
เออ เอ้าอยู่ตลาดปากน้ำว่ะ อยู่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 ตลาดปากน้ำ
เออ แต่กินก็บ่คือบ่แค้นสวน
เว้ยอันนี้ข่อยมักทดลองเด้ผู้ใดมันตัวบ่ได้ข่อยทดลองโลดกินปั๊บโลด
บัดนี้ข้อยก็เลยสิถามเจ้าจักหน่อย เฮาอยู่นำกันมาหลายปีแล้ว
ไม่หลายปีแล้วเนาะ
ข้อยบ่ได้สัมภาษณ์เจ้าเรื่องว่า เจ้าไปเรียนแคนนำไผจั่งใด
อ
เจ้าเป็นหมอืแคนมาโลดเรียนโดนปานใดเจ้าจั่งได้เป็น
ม โอ้อันอันเรียนเทียนนี่
เออ อายุหลายปานใดไปเรียนแคน
ออกปหกแล้วพี่
เออ
ออกปหก
ออกปหกแต่กี้เรียนฮอดปหกเนาะ
ออกปหก
อืม
ปหกออกแล้วกะ ผู้เฒ่าก็ว่า ไปหาแช่นสวนไปเป่าแช่นให้เอี้ยมึงเอี้ยมึงอยู่น้ำไม่ใช่ลาตี
เออ โอ้เอื้อยเอื้อยเรียนลำบ่
พอ เอี้ยเรียนล่ำเลย
อืม
พอสิว่าตัวไปหาน้ำเจียวบ้านศรีบุญเลี้ยง
เออ
อ่าไปเมื่อใดพอ ใบนี่ละไปเลยเตรียมตัวว่าซั่น
เออ
เตรียมตัวกันมีหยังผับแพร่ดำกับฝืนขาดขาดแต่ละกะเสียสามจีตัว หมุนใส่ผับแพร่ดำแต่ละมัดเอว
เออ
เออ ขี่จักรยาน สอนพอ
อืม
ไปเลยอาลาดบ้านศรีบุญเลี้ยงฮอดสี่โมงแรง
อืม
ไปแต่เที่ยงฮอดสี่โมงแรง
อืม
ว่าตั้งแต่ไปนอนดูหน้าพุ่นแหม่เพิ่นพานอนหน้าเด้
โอ้
เมียเล่าบัดได้มีเมียสาวซ้ำน้อยบ้านนี้มีท้องรองอยู่
เออ
จมเก่งเก่ง
จม
ปล่อยกะเก่งปากแปะๆเท่าไหร่ใหญ่เอ้ยปล่อยเก่ง
เออ
พอตั้งแต่ พอมอบอีหยังให้เรียบร้อยพ่อใหญ่ผองหนีเมียบ้าน ไปบ้านเนี่ยไปเลี้ยงควายไปนะ
เออ
ควายแปดตัว
แม่คือว่าให้กูมาอั่นหัดแคนติ
เออไปเลี้ยงควายเอ้า ควายอยู่ไสล่ะพ่อ เนี่ยกุ้มเนี่ย เบิ่งให้ดีแล้วเนี่ยเนี่ยควายเฮาไปไปเลี้ยงควายเด้อบัดนี้พ่อสิไปตัดไม้กลางทงมืออื่นพ่อแล้วก็สิเริ่มให้พะนะ
อืม เออ
ไปก็ไปละ ปล่อยมันไปจังซั่นแล้ว ปล่อยมันไปจังซั่นก็มันควายบักพริกบักพายคนอยู่ไสบ่รู้แล้ว กิน ยามแลงมาเว้าความกัน อีเขางองอนี่นี่ละไปกินบักพริกข่อยข่อยไว้แล้ว
เออ
เจ้าปล่อยไปเนี่ยปล่อยไปไหนข่อยลูกข่อยไปเลี้ยง
เออ
เอ้าลูกเจ้าใส่นี่เด้มันมาหัดแค้น เอ้าป้าบักพริกคุกอยู่ใส่ข่อยจิฮู้หรือข่อยมาหมู่บ้านเพิ่นก็บอกข่อยไปเลี้ยงรถซั่นดอก เมื่อละบังคุ้ยบ่ดีซั่นเด้ผู้เมียผู้เมียเพิ่น
เออ
มึงมึงเบิ่งคุ้ยบ่ดี
อืม
มึงนี่มึงใหญ่กินของไผอีกเด้อ
อืม
มึงตายเด้แบบว่า
เออ
เอ้ออันนอก น้ำมือเศร้ามากกับมา อาจารย์ก็มาเป่าแค้นให้เฮาฟัง
อืม
ที่แดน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  เอากะ เอาเป่าเบิ่งดูแบบว่าบ่บ่มีหนวดเด้
เออบ่มีโน้ต
ให้ฟังเอาเจ้าของก็แต่แต่แต่
เออ
แต่แต่แต่ ไปไปเลี้ยงควายบัดนี้พ่อสิไปตัดไม้อีกสักวัน
เออ
ไปแล้ว
เออ
มึงไปควายกูบ่สนละรอห่มได้ก็ แต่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  แต่ แต่ แต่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  จนฮอดควายเข้าคอกเพิ่นเลย ยามแลงมาก็เว้าความกันอีกล่ะ
เออไปกินของเขาอีก
ไปกินบักแตงบัด
เออ
บ่บ่หยุดไปสักก่อนหยุดไปก่อน
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
จังต่อจังต่อว่าท่านได้เป็นไง
เออเดี๋ยวเพราะว่าหมอแคนสวนแล้วสิได้เป็นหมอแคนบ่สิเรียนล่ำเรียนแคนสำเร็จบ่
กำลังตอบ
อืม
มาเบิ่งอันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนคลิปหน้าติดตามเด้อตอนต่อไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดี